สวัสดี
สวัสดี
พวกเรา
วง
เดอะ
เพี้ยน
เพีย น วันนี้
จะมา
นำ
นำเฮียอะไร
นำเสนอ
ร้องเอาเหรอ
นำเสนอบทเพลง
นำเสนอ ชื่อว่า
แดกตับ เอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ดูตับเฮ้ย
เอ้ย
กินตับ ถูกแล้ว ของ
ของพี่เท่งเอ้ย
โหนงชาชาชา
พี่มัม
เฮ้ยมัมเฮ้ย
เอ้ย เมื่อกี้กูถูกแล้วนะเท่ง
เอาถึกแล้ว
มาเอาเลยดีกว่า ขึ้น
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย แล้วพี่พาไปกินตับ ตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับมัวกับใจยังน่ากินตับเออตับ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 อืม พอแล้วเยอะแล้ว
มึง